ไหนอลิสอ่านโจทย์ชูใจนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่า
เขากำลังดูหนังตลก
อ่า หัวเราะ อันไหนดีอลิสหัวเราะ อันไหนหัวเราะ ได้ไหม
สี สีเขียว
สี สีเขียวเก่งมาก อืมพี่ชาจะหัวเราะสีเขียวไว้นะ หัวเราะสีเขียวกดไว้นะคะจดไว้นะอลิสด้วย หัวเราะสีเขียว ใช่แล้ว ใช่แล้ว อลิสหัวเราะ อลิสโชว์หัวเราะสีเขียวนะ หัวเราะถูกต้อง